ห้าทุ่มครึ่ง
มานี่ได้ไหม ดูบอล มาตลก
มาที่ปังปอนปังปอนไปเองและลูกนี้จะเปิดไปติดกองหลังของ นนท์จูเนียร์เอาเลยครับต้นปันตอนนี้ PSW ปรับใหม่ เอานูโน่ยืนคู่ต้นปันมายืนตรงกลาง กอง กองหน้าตัวป้าผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ไกล ต่อหมายเลขเจ็ดมีออแกนด้วยโอ้โห แล้วก็ไหลมาสวยนะครับภูมิเคียวมามาที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าของต้นปันต้นปัน ไปติดหมายยี่สิบสองนี่เป็นกองกลางยืนได้ดีเหมือนกันครับ ก็เป็นกองกลางตัวฟรีของนนท์จูเนียร์ มาที่นนท์จูเนียร์ พาบอลขึ้นมาติดไปต้นปันยกย้อยแม่ข้ามขาออกไปครับลูกนี้ ปางปอนเริ่มมั่นใจในการเล่นแบ็คขวา ดันต้น ปันขึ้นไปยืนเป็นมิดฟิลด์แดนกลาง เพื่อประกบติดกับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองต้นน้ำ แม่คู่นี้ทักษะสูสีกันเลยครับ หมายเลขเก้ากับหมายเลขยี่สิบสองของนนท์จูเนียร์ ออแกน ออโต้ขวายิงออกหน้าต่างไปเองครับลูกนี้โอ้ศูนย์หน้านี่ เข้าเท้ายิงได้ทุกจังหวะอันตรายครับหมายเลขเจ็ด ออโต้ ไปติดต้นน้ำหมายเลขยี่สิบสอง มาที่ออโต้ออโต้หมายเลขเจ็ดคืนมาที่ต้นน้ำต้นน้ำไหลบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบห้า มาที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด แล้วก็ลูกนี้ผ่านหน้าประตูออกไป อ่าได้ลุ้นได้ลุ้น หมายเลขสิบห้านี่ บานเต้นะครับบานเต้
แบนเต้
เลบันเต้ มาที่ต้นน้ำต้นน้ำมาจะให้กับออโต้ ลูกทุ่มของนนท์มานเต้มานเต้ มาฝรั่ง ออโต้ออโต้จะแหวกสองครับไปไม่ได้ต้นน้ำออกไป โดนตัดบอลไม่ได้โดนผู้เล่นหมายเลขแปดแล้วก็วางบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ไกลไกลมาที่ ต้นปันต้นปันโดนล็อกสองบอกยังแก้ไขและเอาตัวรอดได้มาที่นูโน่นูโน่ไปไม่ได้อีกติด ไหลมาที่อ๋อ ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดชื่ออะไร แพตตัน เอาแล้วครับ แต่ ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของนนท์เยอะเหลือเกินครับ หมายเลขเจ็ดใส่เสื้อออร์แกนิกแพตตันนะครับแพตตัน แม่ลูกนี้ล็อกสวยครับมะขามมะขามไปที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดออโต้ออโต้จะโยกแล้ว cut back เข้าในไปติด แม่ต้นปันมาเร็วเหลือเกินครับแพตตันวิ่งมาเอาบอล แม่แพตตันนี่เอาเสื้อน้องมาใส่นะครับ ของแพตตันเสื้อยังไม่เสร็จบอกรอชุดใหม่เลยครับปีหน้า แล้วมาแล้วครับหนูโน่มาที่ไกล แล้วยิงไกลจังหวะนี้โอ้โห ต้องปรบมือหน่อยออแกนครับ นี่ออแกนเสื้อออแกนบอกว่าแพตตันใส่เนี่ย แพตตันยิงซ้ายหักข้อออกไปเองอีก แม่ได้ลุ้นกันครับคนละที quarter นี้ใครจะขึ้นนำก่อนกัน ใครจะขึ้นนำก่อนกันต้องดูแล้วครับตอนนี้ มาที่น้องภูมิ น้องภูมิมองหาแล้วจะออกบอลไปทางไหน ออกมาที่ บอลมาที่แพตตันแพตตัน มันแม่มันเต้ครับมันเต้ ลูก เซตพีชจังหวะนี้ไม่ตรงครับ ตอนเปิด corner นี่เปิดดีครับ เล่นสั้นๆบอลยังเคลื่อนอยู่นะครับให้บอลนิ่งและเล่นลูก จะเปลี่ยนเอาไกด์ออก ตะวันลงมาครับ เอาแล้วครับส่งหมายเลขเจ็ด จะออกบอลซ้ายหรือออกบอลขวาสำหรับออแกนผู้รักษาประตู โอ้โหลูกนี้ แม่กดหลังเท้าผ่านหน้าประตูออกหลังไป ลูกแรกของ quarter นี้ยังไม่มา เป็นลูกตั้งเตะ ของ PSW โดยน้องภูมิ น้องภูมิ เล่นสั้นๆมาที่ปังปอนไปไม่ได้ ตะวันแม่ตะวันจับบอลลั่นครับบอล first touch นี่ ยังจับไม่อยู่เท้าเท่าไหร่ครับ แม่จังหวะ first touch นี่ต้องบอกก่อนครับ first touch ของนนท์นั้น ถ้า basic นี่ ไม่หนีกัน ต้นปุนวางบอลมาที่ตะวันจับบอลลงได้ไหมโดนเคลียร์ออกไปอีกมานเต้ ผู้เล่นหมายเลขแปดต้นปุนไปทุ่ม ต้นปุนทุ่มให้ผู้เล่นหมายเลขเก้าต้นปัน แล้วก็ยกบอลมาลูกนี้ตะวัน มาที่ปังปอนปังปอนบังไว้ เหลี่ยมนี้ไม่ให้ออกครับเจ้าปังปอนแม่บอลยังคาบเส้นอยู่ แล้วยิงไกล ไม่ถึงผู้เล่นหมายเลขสิบน้องเล้ง ดูหมายเลขแปดนะครับการเข้าบอลเขานี่ โอ้ต้องบอกว่าแน่นจริงแล้วมาเองลูกนี้เล้งมาที่ตะวันตะวัน ตะวันบังไว้ มาที่แพทตันแพทตันไม่ผ่านปังปอนอีกปังปอนไหลจังหวะนี้ไปที่เล้งเล้งเล้งคืนมาที่ต้นปันต้นปันยิงไกลไปเข้ามือออกแกนอีกโอ้วันนี้ออกแกนออกแกนนี่นะ น่าจะใช้ชื่อออร์แกนิกครับ ติดต้นปันต้นปันวางบอลจังหวะแรกออกมา ไปที่มะขามมะขามออกขวาก็ยังโดนต้นปุนต้นปันนี่บังดีครับต้นปันหมายเลขเก้า ตะวัน แล้วก็คืนไปที่มะขามมะขามดึงจังหวะนี้ แล้วจะชัดเข้าในไปติดน้องภูมิ โอ้หมายเลขสิบเอ็ดนี่ยืนริมเส้นด้านขวาอันตรายครับสำหรับ PSW ไปที่น้องเล้ง เล้ง แม่เล้งไปกดดันได้ดีครับต้องเคลียร์ออกข้าง ได้ลูกทุ่มของ PSW quarter นี้ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ลูกทุ่มโดยผู้เล่นหมายเลขแปด สองพี่น้องนี่ ต้นปันตัดต้นตุนครับไปช่วยไปช่วยเคลียร์ไปช่วยแตะ ภูมิแม่ลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังเซนเตอร์ตัวสุดท้าย เจ้าพ็อป ลูกทุ่มของนนทบุรีจูเนียร์ นนทบุรีจูเนียร์ดูแล้วจะทุ่มให้ใคร ปีนมาไม่ทันครับลูกนี้ ได้ทุ่มของ PSW PSW ได้ทุ่ม
เลยก้าวเลยลูกไป ออกมาลูกโอเค
ไปที่แม่ตะวันก็ไปไม่ได้ครับแต่ยังโดดแล้วยิงไกลไม่ตรงประตูอีกต้นปันนี่ พยายามทำทุกอย่างครับที่จะได้มีโอกาส ขึ้นนำ ออกแกนเปิดมา มาที่ภูมิภูมิต้นปันต้นปันแม่ลูกนี้ก็โดดแย่งคืนไปได้โดยมะขามเอาบอลมาเข้าเท้าตะวันโอ้ตะวันเหลี่ยมนี้ ถือว่าเหลี่ยมไม่ได้เปรียบครับเหลี่ยมนี้ ต้นปูนก็มาช่วยปังปอนจังหวะเดียวหลุดไปอีกแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้ ออกแกนเอาอีกแล้วครับ แม่ออโต้ประตูแรกเปิดศักราชอีกแล้ว ออโต้ผู้ปกครองบอก หายใจลึกๆ ต้นปุนมาที่ต้นปันต้นปัน โอ้ลูกนี้ ขาดขาดเกินเกินนะครับตอนนี้ ตามอยู่ ศูนย์ต่อหนึ่ง PSW PSW แม่ลูกนี้ เจ้ามันเต้นี่เอาหลุด ฝังบอลโยกออกขวาสวยครับลูกนี้ตักเข้าในเข้ามือออแกนโอ้รับได้ทุกลูกจริงครับ ออแกน ผู้รักษาประตูนี่มั่นใจครับ แต่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของ PSW นี่ยังไม่ได้บอลครับ บอลอยู่ที่ดูเจ้าต้นปันแย่งกับเท้าเลยครับนี่แหละฮะโอ้ดูแล้วก็พาบอลแล้วจะไหลให้เพื่อนลูกนี้เพื่อน เพื่อนไม่นำทาง กระโจหมานเต้หมานเต้มาที่โปเต้หมานเต้ให้โปเต้โปเต้ไม่ทันครับหมายเลขเจ็ด
ใครองตวนเหรอคนนี้ หน้าตายก็คล้ายองตวนเลย
นี่กัปตัน หมายเลขเจ็ดนี่คือกัปตัน ออโต้ออก แล้วมาแล้วครับตอนนี้เล็ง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 ยิงเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ได้อีกไม่น่าเชื่อโอ้จะยิงหักข้อครับลูกนี้ โอ้แปรแปรถ้าแปรนี่ก็เรียบร้อยเลยครับ น้องฮิมไปยิงหักข้อออกไปเอง ยิงหักข้อไปโดนผู้ผู้รักษาประตูออกหลัง โอ้ลูกนี้ถ้าแปรเรียบร้อยครับ แต่ลูกนี้โล่งๆ โอ้ยิงไปติดผู้รักษาประตูออกหลัง โอ้ก็มันไม่เป็นดิลูก ต้นน้ำพาบอลไปเองแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ไม่ได้อีกไปชนเสาบอลกระเด้งออกมาเข้ามือผู้รักษาประตูเอาแล้วครับตอนนี้โอกาสเสมอของ PSW นั้นมาให้เห็นแล้วครับเพราะว่าลูกยิงสักครู่ไปชนเสาบอลกระเด้งเข้ามือผู้รักษาประตู PSW ป้องกันการเสียประตูได้ไปที่นูโน่นูโน่ หลุดมาที่ออโต้หมายเลขเจ็ด ออโต้ไปที่
อืม
แม่ลูกนี้มะขามเปิดออกหลังไปเอง โอ้ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของ PSW ครับ โอกาสที่จะตีเสมอนั้นหลุดลอยไปเฉยเลยครับลูกนี้ ก็ต้องชื่นชมผู้เล่นหมายเลขสาม โอ้ที่นำทางบอลไปดีเหลือเกิน เปิดบอลมาสวยจับบอลลงไม่ดีครับจังหวะแรกน้องไก่ บอลผ่านไปแล้วสิบ สิบหกนาที อีกสี่นาทีมาได้หรือไม่ครับ PSW ก็ต้องดูโค้ชโจ้จะแก้เกมอย่างไรครับ quarter ที่สองนี่ quarter นี้ต้องเสมอก่อนแล้วครับแล้วไปลุ้น quarter ที่สาม แต่ที่ฮิมฮิมฮิม มะขามพาบอลลูกนี้จะจ่ายให้กับออโต้หมายเลขเจ็ด ก็จะดูผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ตะวันและก็น้องฮิม สองประสานพร้อมด้วยนูโน่มิดฟิลด์ตรงกลาง จะพาเกมกลับมาได้หรือไม่ ในการตามตีเสมอนนทบุรีจูเนียร์ มาที่ฮิมฮิมฮิมจะแหวก แม่กระโดด พ็อป พ็อปวางบอลมาติดภูมิภูมิ ต้องตัดทิ้งแล้วก็โดนบล็อกเรียบร้อยเลยครับโอ้ ไม่พ้นตโอ้โดนดับสองจนได้ครับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองนี่ยืนรอจังหวะ โอ้ ยืนรอจังหวะทำเลยครับปัดออกมาลูกนี้โดนเลยครับ โอ้ถือว่า ยืนดีครับมิดฟิลด์แดนกลางของนนทบุรีจูเนียร์ มาใหม่ PSW แม่มาไม่ได้โดนเพิ่มครับ หมายเลขห้าเอาหมายเลขห้าโยกยี่สิบสองอีกหนึ่งลูกครับเท้าซ้ายโอ้โห ตอนนี้ไหลเลยครับ โอ้ ช่องทางน้ำไหลออกเลยครับตอนนี้ คนเดียวสองประตูยิงเยอะเข้าแกงไม่ต้องขาย ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองครับสองประตู เรามาดูแฮตทริกจะได้หรือไม่ น้องภูมิ มาเต้ตัดบอลมา นูโน่นูโน่ นูโน่โยกสวยแล้วก็โดนมาเต้บอลอยู่ที่เล้ง แต่ไกลนี่ต้องเคลียร์เลยครับ ไปที่ไฟหมายเลขห้าไฟ ไฟไฟไฟ ไฟ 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 ไฟไปที่มาเต้มาเต้ไหลที่มะขามมะขาม มะขามมะขามพาไปพาไปมะขามมะขาม มาที่ต้นน้ำ ต้นน้ำ โอ้โห เจ้าน้องภูมิครับภูมิ โอ้ยืนกลางมุ้งติดกับประตูเลย ลูกทุ่มของนนท์มาเข้าเท้าหิมหิมพาบอลขึ้นมาหิมเปิดสกอร์แม่ปัดออกมาได้เหมือนกันผู้รักษาประตูครับออกแกน น้องเล้ง เป็นลูกทุ่มของ PSW ฟุตบอลไทย โอ้เวลา เวลา แทบทดหนึ่งนาที เวลาแทบไม่เป็นใจแล้วครับหนึ่งนาที โอ้ดูนะครับมั่นใจครับผู้รักษาประตู แล้วก็เปิดบอลมา นูโน่เอาบอลลง จ่ายบอลก็ไปติดต้นน้ำ
เดี๋ยวทุ่มลูกไป
ไถไปว่าราคา
โอเคลูกไปบอลจะเข้ากรอบมาลูกไป ได้เลยลูกไปที่โล่ง ให้ว่างให้เลยลูกไปกล้าให้เลยโอเคถูกต้องลูกระวังหลังลูกระวังหลังไม่เฝ้า ระวังการไม่หลัง
ภูพาบอลขึ้นไปเท้าขวายิงผ่านหน้าประตูไป ทั้งภูมิทั้งไทยเลยครับตอนนี้ มาเต็มสเต็ป ไปที่นูโน่นูโน่ ก็ไม่ผ่านต้นน้ำหมดเวลาการแข่งขันใน quarter ที่สอง สามประตูต่อศูนย์ครับชัยชนะของนนทบุรีจูเนียร์